ยังคงอยู่กันที่เรื่องราวของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรและหวานใจอย่างสาวเปียโนนะคะแฟนสาวนอกวงการกันอยู่ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ค่ะคู่ของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรและสาวเปียโนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ FC แฟนคลับแห่จับตามองกันอยู่ไม่น้อยหลังจากที่ว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวคราวนะคะว่าความรักของทั้งคู่เกิดสะดุดกลางคันนะคะเนื่องจากฝ่ายหญิงเนี่ยได้มีการออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตาพร้อมกับเผยประมาณว่าหนูมีเหตุผลมากพอนะคะที่จะถอยและไม่มีเหตุผลที่จะอยู่อีกแล้วทุกอย่างกระจ่างตั้งแต่วันนี้ตอนตี 5นะคะหนูก็ไม่คิดเหมือนกันหนูค่อนข้างจะใจกว้างตั้งแต่แรกแล้วหนูเปิดใจให้โอกาสนะคะปกป้องตลอดสังคมหนูไม่มีใคร support ให้หนูมาเสี่ยงอยู่แล้วเพียงแต่หนูเห็นความดีของคนคนหนึ่งก็ต้องปกป้องเขานะคะหนูเข้าใจว่าหนูทำหน้าที่ของหนูดีที่สุดในแบบที่หนูทำได้แล้วไม่คิดว่าความจริงใจที่ให้นะคะการให้เกียรติจะได้รับแบบนี้ขอแค่ความสบายใจการให้เกียรติกันนะคะถ้าหนูไม่ได้หนูก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องอยู่หนูมีเหตุผลมากพอนะคะในการออกมาจากทุกความสัมพันธ์ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของสาวเปียโนคุณผู้ชมค่ะบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดนะคะที่เธอเองเนี่ยได้มีการออกมาพูดทางน้ำตาซึ่งงานนี้ก็ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะคะรวมถึง FC แฟนคลับเนี่ยต่างแห่เดากันนะคะคาดเดากันไปต่างๆนานาหรือว่าทั้งคู่เนี่ยจะเลิกรากันแล้วหรือไม่อย่างไรนั่นเองคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยทางด้านฝั่งของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเองเจ้าตัวก็ยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องนี้แต่อย่างใดนะคะนอกจากนี้ค่ะก็คือว่ามีชาวเน็ตเนี่ยได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะในเพจของ FC แฟนคลับที่ติดตามหนุ่มนิกกี้กับสาวเปียโนนี่แหละคุณผู้ชมซึ่งก็บอกนะคะว่าออกตัวแรงระวังหน้าด้วยนะครับซึ่งงานนี้นะคะแฟนคลับรายดังกล่าวชาวเน็ตรายดังกล่าวนี้ก็ได้มีการนะคะแคปเอาแชทของสาวเปียโนเนี่ยมาแปะแล้วก็ตอบกลับชาวเน็ตรายนี้ซึ่งก็เป็นแชทที่สาวเปียโนเธอบอกนะคะว่าฝาก support พี่นิกกี้เยอะๆนะคะลงวิดีโอทับให้กำลังใจเยอะๆเสพผลงานนะคะชีวิตคนสองคนไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยจริงๆพี่เขาขยันนะคะเก่งและมีความสามารถมากๆค่ะคอยช่วยเหลือคนอื่นอยากให้มองมุมนี้นะคะซึ่งนี่ก็คือแชทของสาวเปียโนนะคะที่แฟนคลับเองเนี่ยได้มีการเอามาตอบกลับนะคะคอมเมนต์จากชาวเน็ตรายหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าออกตัวแรงระวังหน้าด้วยนะครับซึ่งงานนี้ก็ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตรายอื่นๆคุณผู้ชมคะ เมื่อเห็นช็อตดังกล่าวนี้แล้วต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างเยอะแยะมากมาย ซึ่งบางคนก็บอกนะคะว่าตอนนี้ถ้าเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงๆ มันคือเรื่องของคนสองคนค่ะ ถ้าเข้าใจผิดกันให้หันหน้ามาคุยกันดีๆนะคะ ไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้น แล้วก็มีคอมเมนต์อื่นๆตามมาด้วยเหมือนกัน ทั้งบอกนะคะว่าออกมาพูดได้แล้วน้องนิกกี้ แฟนคลับนะคะ FC เขาจะได้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น น้องแชทหาแอดวันนี้หรอครับ นักข่าวเล่นงานแล้วล่ะเต็มหมดแล้วนะคะ ไม่น่าพูดเลยแทนที่จะคุยกันหลังบ้าน ซึ่งก็ยังมีคอมเมนต์ต่อมาด้วยเหมือนกันนะคะ ทั้งบอกว่าตอนนี้ทุกแพลตฟอร์มนะคะ เปียโนโดนซ้ำหนักมากเช่นกันค่ะ พวกเรามีหน้าที่ส่งฮิวใจเนอะทั้งสองคนครับ แล้วก็มีการแท็กหาหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรนะคะ ซึ่งงานนี้เองคุณผู้ชมคะเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะ ของหนุ่มนิกกี้กับสาวเปียโนในครั้งนี้ ว่าสิ่งที่ทางด้านสาวเปียโนออกมาไลฟ์สดร่ำไห้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยหรือว่าทั้งสองคนจะจบความสัมพันธ์กันไปแล้ว อันนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงนะคะ เราก็ต้องรอฟังจากปากของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรกันอีกทีนึงค่ะ